ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ ไปรื้อโครงว่าวเก่ามานะครับ ว่าจะ ไว้ติดผ้าร่มเล่นนะครับ ตัวนี้ขนาด 150 เซนนะครับ เป็น ว่าวสองห้อง ว่าวสองห้องทรง ปีกยาวแบบของทางบุรีรัมย์นะครับ การมัดก็จะประมาณนี้นะครับ ปีก 6 ความยาวเท่ากันครับ ตัวนี้ ก็ หาร 3 นะครับ ช่วงปีก ระยะของปีกหาร 3 ก็จะได้ความสูง ได้ตำแหน่งปีกบนปีกล่าง ส่วนด้านบนเนี่ยก็จะเหลืออยู่ประมาณ 15 เซน ถึง 20 เซนนะครับ แล้วแต่ชอบนะครับ เพื่อที่จะติดธนู ถ้าธนูใหญ่ก็ไม่ต้องไว้ยาว ถ้าเรามีธนูเล็กก็ไว้ยาวหน่อยไว้ถ่วงนะครับ ส่วนช่วงเอวเนี่ย ช่วงเอวก็ ครึ่งของปีกนะครับ ของปีกแม่ รู้ว่า ด้านบนเป็น 50 ด้านล่างนี่ก็เป็น 25 นะครับ ครึ่งของปีกแม่เลย ส่วนความยาวลูก เราจะเอาครึ่งของปีกแม่เลยก็ได้นะครับ หรือว่าอยู่ที่ประมาณ 40-50% ของปีกแม่ นะครับ มันจะได้ ถ้าทำในแบบไม้อื่นๆก็จะได้ที่ ลักษณะมาที่มันคล้ายๆกันนะครับ ส่วนเอวเนี่ย เอวเราก็เอามาจาก ความยาวของหัว มาใส่ที่เอวนะครับ ความกว้างของหัว ทำเอว ส่วนด้านล่างนี้ก็ ครึ่งของด้านบนครับ คือข้างบน เป็น 15 ข้างล่างนี่ก็ครึ่งหนึ่งของ 15 นะครับ ส่วนความสูงของ ห้องล่างนะครับ หรือปีกลูกนะครับ ก็จะเหมือนปีกบนครับ หาร 3 ของ ความยาวไม้ เราก็จะได้ ตำแหน่ง ส่วนด้านล่างครับ เป็นท้ายนะเป็นท้ายส่วนที่เหลือ จากด้านบน ความกว้างก็ เหมือนเดิมครับเอาจาก ส่วนบนครับปลายหัวขึ้นมา ทรงก็จะประมาณนี้นะครับ ทรงอ้วนๆนะครับ เป็นทรง ไม่ได้ดัดปีกนะครับ คือเราเหลา แล้วก็รวบปลายนะครับปลาย มันจะรวบประมาณนี้นะครับพอว่าจะติดผ้าร่มครับไม่ได้ทำสวยงามครับชิ้นนี้ นี้ก็ ผมไม่ได้ทำใหญ่นะครับตัวนี้ผมจะเอาหน้าไม้สู้ลมนะครับ ติดกระดาษด้านล่าง แล้วก็จะเอาโครงฝั่งโครงสู้ลมตัวนี้ เพราะผม ชอบเล่นฝั่งโครงครับ แรงมันดีครับลมมันตีดี แต่ถ้าผูกฝั่ง พูดถึงการผูกทรงนะครับ ผูกทรงฝั่งโครงนี้ลมจะดึงดีนะถ้าขึ้นง่ายก็ต้องฝั่งกระดาษนะครับ ผูกทรงฝั่งกระดาษว่าวจะขึ้นง่าย นี่ครับ ส่วนตัวนี้ครับต้นงามผมเก่า ผมสักไว้นะครับเป็น2ห้อง150 เซน นะครับส่วนด้านหน้าก็ว่าจะทำว่าวควายนะครับยังไม่ได้ทำ ก็สักไว้อยู่ครับ ก็ระหว่างกักตัวโควิดนะครับสัก ตัวนี้ก็จุฬาน้อย25 เซน เนี่ยตัวใหญ่ผมพับเก็บไว้นะไม่มีพื้นที่นะครับว่าวขนาด3 เมตรนะครับตัวนี้ ก็จะมีทำวงเดือน ไม่จบสักทีครับมีวงเดือนมีว่าวควายนะครับพวกนี้ขนาดไซส์100 เซน เขาควายนี่ก็ได้ จมูกมาแล้ว ยังไม่มีหู ควายตัวนี้ นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใด กำลังหาแบบในการทำอยู่ก็สามารถ เข้ามาชมคลิปนะครับ นี่ครับการสักนะถ้าเราเหลาไม่ตรงเนี่ยเราก็ใช้การสักครู แล้วก็วัดซ้ายวัดขวาไปเรื่อยนะครับ นี่ครับทรง ก็จะประมาณนี้นะครับ ครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปในวันนี้ครับ